พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหนังสือชุดธรรมนาวาวังแก่ประชาชนชาวไทยทรงเล็งเห็นประโยชน์จากการที่ประชาชนนำหลักธรรมนาวาวังไปศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติ
สภาพจิตใจคนในชาติถูกผลกระทบจากสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวธรรมนาวาวังจึงมองเห็นว่าหลักปฏิบัติธรรมนาวาที่ได้ทำงานมากับสังคมเกิดประโยชน์สูงสุดในการดึงจิตใจคนเข้ามาสู่ศาสนาเราอาจจะพัฒนาประเทศชาติได้ไปไกลแค่ไหนก็ตามแต่การพัฒนาคนในชาติมันจะต้องอาศัยการพัฒนาทางด้านจิตใจซึ่งก็คือหลักธรรมนี้เอง
เคยสงสัยในตัวพระพุทธเจ้าตัวพระธรรมตัวพระสงฆ์แต่เนื่องจากว่ามันมีความทุกข์อยู่ในใจสิ่งที่สะกิดทำให้เราเข้าใจคือการที่เราเปล่งคำพูดเนี่ยเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรามีความอุ่นใจกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเนี่ยเป็นพลังอำนาจอันบริสุทธิ์จริงๆอยู่ในโลกใบนี้
พอทัณฑสถานหญิงจังหวัดเชียงใหม่นำหลักธรรมนาวาวังไปใช้เนี่ยพอทุกคนนำพระรัตนตรัยไปใช้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสการทะเลาะวิวาทความรู้สึกที่อยากจะตายบ้างก็ลดน้อยถอยลงเป็นเครื่องประเมินได้แล้วว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสามารถนำไปใช้ได้จริงๆ
ตอนนี้ทำเป็นโมเดล Triple F โมเดลแจกยา 2 เม็ดกับผู้ต้องขัง 3 เวลาค่ะ ตอนนี้ก็เลยเกิดไวรัลเลยนะคะสำหรับคำว่าทักอารมณ์ ผู้ต้องขังก็เหมือนกันค่ะ สถานการณ์ตรงนี้ไม่ work ละพร้อมที่จะเกิดการปะทะต่างคนต่างทักอารมณ์แล้วสถานการณ์ตรงนั้นก็จะคลี่คลายค่ะ
ธรรมนาวาวังเนี่ยเหมือนกับเรือลำใหญ่คอยที่จะช่วยเหลือคนที่จะจมดิ่งก็เหมือนกับผู้ต้องขังจมอยู่ในความทุกข์ของตัวเองอะค่ะพระองค์ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพอย่างยิ่งนะคะที่มองเห็นถึงหนทางที่จะให้ประชาชนของพระองค์ได้หลุดพ้นจริงๆ
ยา2เม็ดเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ชั้นดียิ่งใครฝึกฝนมากๆภาวนามากๆก็เท่ากับการที่เราได้ออกกำลังใจของเราเรื่อยๆสติของตนของคนของงานของเราเนี่ยก็จะทำได้ดียิ่งขึ้น
พุทธนวัตกรรมที่พระองค์ทรงพระราชทานมานี้นะครับเมื่อคนยึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นหลักชัยถ้าเรากลับมาเห็นคุณค่าจริงๆจะเห็นว่าก็จะเกิดเป็นสมาธิป้องกันเรื่องของกิเลสที่เข้ามาทำให้เราหม่นหมอง
ตอนนี้ตำรวจมีความเครียดมากซึมเศร้าก็เยอะสองอย่างนี้จะต้องนำไปให้เขาได้รับรู้ก่อนเพื่อให้เขาได้รู้จักความจริงของชีวิตหาทางพ้นทุกข์ได้ด้วยตนเองนะครับ
ในหน่วยฝึกอาจจะสร้างความเข้มแข็งทางกายอนุศาสนาจารย์นำธรรมนาวาวังสร้างเกราะภูมิคุ้มกันทางใจให้เดินตามแนวทางอริยสัจสี่ที่พระอาจารย์ต้นขมวดลงมาเป็นยา2เม็ดสู่ความพ้นทุกข์ทางใจ
ยา 2 เม็ดเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เข้าถึงการปฏิบัติได้ง่ายสำหรับผมคิดว่ายา 2 เม็ดเนี่ยเพียงพอสำหรับคนที่ดำเนินชีวิตให้เป็นคนปกติ และก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมได้
ธรรมะนาวาวังเนี่ยเป็นหลักสูตรง่ายๆเข้าถึงได้ทุกคนใครไม่มีพื้นความรู้ในทางพระพุทธศาสนาก็สามารถเรียนรู้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วพอมาอบรมครั้งนี้ก็ได้ไอเดียว่าเราจะต้องนำไปต่อยอดทำหน้าที่ในการอบรมน้องทหารเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วแล้วมีแนวคิดว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเผยแผ่ครับ
ในช่วงแรกๆเนี่ยเข้าไม่ถึงเลย ท่านได้แนะนำว่าลองระลึกถึงพระรัตนตรัยจิตมันสงบขึ้นเพิ่งสูญเสียคนในครอบครัว เราก็เห็นว่าเราหลีกหนีไม่ได้ เราเลี่ยงไม่ได้แต่เราปล่อยได้ เราผ่านช่วงนั้นมาได้หลาย ๆ อย่างคือเราใช้โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ
ระลึกถึงพระรัตนตรัยอะค่ะบทนั้นมันง่ายแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องให้คณะครูเนี่ยมาทำอะไรวันสุดท้ายที่อบรมขับรถมาเจอฝนตกหนักรถติดหงุดหงิดมากเลยค่ะก็เลยลองดูใจเย็นลงเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคนี่คือสิ่งที่หลักธรรมนาวาวังต้องการให้คุณครูลงไปใช้กับนักเรียน
ถ้าวันนั้นอันไม่เจอยา2เม็ดอะวันนี้คงไม่มีอันที่นั่งอยู่ตรงนี้อะค่ะเป็นซึมเศร้ามาก่อนจนเรามาเจอยา2เม็ดมันหายภายใน3เดือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงมอบมาให้เราแล้วถ้าประชาชนของท่านมันแก้ที่ใจได้อะประเทศเรามันจะเปลี่ยนแปลงมากๆจริงๆ
ระลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงของพระราชินีพระอาจารย์ต้นในสภาวะแบบนี้ที่ทรงหาแนวทางในการแก้ไขซึ่งถ้าประชาชนทุกคนน้อมนำนะคะในสิ่งที่โครงการดีๆของท่านไปปฏิบัติเชื่อว่าประเทศของเราจะรอด
ก็จะเป็นยา2เม็ดแรกที่เราจะจ่ายให้เขาไม่ว่าจะเป็นลูกๆผู้ต้องขังหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองได้ทักอารมณ์ของเขาเอง ได้มีที่พึ่งทางใจก็คือพระรัตนตรัยพูดกับผู้ต้องขังอยู่ตลอดว่าจะมีไหมที่พระมหากษัตริย์ท่านจะมองทะลุกำแพงเข้ามามาเห็นพวกเราจะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมแล้วก็จะเต็มที่ให้กับงานที่พระองค์ทรงเมตตาให้กับพวกเราทุกคนค่ะ